ตอนนี้ผมว่าผมได้ของมาจากเมืองนี้เยอะแล้วผมนะ ไม่เชื่อมาดูว่าผมนะนี่ เพชร diamond ยี่สิบเอ็ด อัน golden apple สาม อัน มีสีม่วงอันหนึ่ง มีมรกต emerald สิบห้า อัน แร่ทอง ยี่สิบแปด อัน lazuli อีกร้อย แล้วก็เหล็กอีกมากมาย มีเกราะม้าสีทองและสี diamond มีอานม้าพร้อมขึ้นไปได้ขี่แน่นอน และก็ของอีกมากมายที่ผมเก็บมาได้ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเก็บของได้พอแล้ว ได้ถึงเวลากลับไปที่บ้านเก่าของเรา แล้วก็ตอนที่ผมสำรวจเพื่อหาแร่ต่างๆ ผมเจอแล้วครับผมนะ ผมสำรวจไปเจอทางที่จะกลับไปสู่พื้นผิวโลกได้ ผมสามารถขึ้นไปได้ และผมก็สร้างเข็มทิศไว้ ดังนั้นคิดว่าน่าจะกลับบ้านได้ไม่มีปัญหา ปัญหาก็คือผมคงอาจจะหาทางกลับมาที่นี่ไม่ถูกไง เพราะที่นี่มันลับมาก มันเป็นที่ที่ภูเขาหลายๆลูกอะ แล้วผมขุดมาลูกหนึ่งซึ่งไม่รู้ลูกไหนจำไม่ได้แล้ว ดังนั้นถ้าผมกลับไปผมกลัวว่าผมจะกลับมาที่นี่ไม่ถูก สิ่งที่ผมคิดอยู่ก็คือผมจะขนของพวกนี้กลับไปได้ยังไง ถ้าผมอาจจะกลับมาไม่ถูก เพราะว่าของเนี่ยมันเยอะมากเว้ย ผมไม่สามารถขนไปกลับบ้านรอบเดียว ไม่น่าจะขนได้หมด ผมก็เลยมาคิดว่าผมจะ เอามันกลับไปยังไง ทีนี้ก็มีไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวผม ผมคิดขึ้นมาได้ว่าเออ หลายๆ part ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอ Enderman แล้วผมฆ่ามันแล้วได้ Ender Pearl มาเก็บอยู่ที่บ้านเก่า อันหนึ่งผมจำได้ และตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนี้ผมเจอมาแล้วผมได้มาอีกอันหนึ่ง ผมก็เลยเกิดไอเดีย ผมต้องสร้าง Ender Chest ขึ้นมาผมนะ เพราะว่าความสามารถของ Ender Chest ก็คือ ถ้าเกิดเราสร้างกล่องมาสองกล่องเนี้ย เวลาเราใส่ของไปกล่องใดกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งก็จะมีของนั้นอยู่ มันเหมือนกับเป็นกล่องที่เชื่อมต่อกัน ดังนั้นถ้าเกิดผมเอา Ender Pearl สร้างที่นี่ ใส่ของที่นี่ไว้ในกล่อง จากนั้นก็กลับบ้านเก่าด้วยของทุกอย่างที่มี แล้วก็สร้างกล่องที่บ้านเก่าอีกอันหนึ่ง ผมก็สามารถเปิดกล่องที่บ้านเก่าแล้วเอาของจากที่นี่ได้ โดยไม่ต้องกลับมาที่นี่ผมนะ พอผมรู้ว่ามันมีไอเทมนี้อยู่ผมนี่โคตรตกใจเลย เฮ้ย แม่งเหมาะกับสถานการณ์นี้มากอะ Ender Chest ครับผมนะ ดังนั้นวันนี้เราไปทำ Ender Chest กันแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านครับผม มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นถ้าจะทำ Ender Chest ต้องมี Ender Pearl ซึ่งมีอยู่แล้ว แล้วก็มีแร่ Obsidian ซึ่งต้องใช้ อืม Diamond Pickaxe ขุดเท่านั้น ดังนั้นก่อนอื่นผมจะไปขุดแร่ Obsidian มาก่อนด้วย Diamond Pickaxe มา เริ่มได้เอา Ender Pearl มา ชึบ Obsidian คลุมรอบ แล้วก็ Ender Pearl Ender อ่ะฮะ เอ้า เอ้า ไม่ใช่นี่เหรอ ก็ก็ใช่ Obsidian แล้วก็ End เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ ผมจำผิด ไอ้ตรงกลางมันไม่ใช่แค่ Ender Pearl มันต้องเอา Ender Pearl ไปผสมกับไอเทมที่ล่างๆคล้ายๆไฟอ่ะ มันจะได้ตา Ender มา แล้วค่อยเอาตา Ender ไว้ตรงกลาง แล้วก็รอบ Obsidian รอบด้าน ไม่ใช่อันนี้ต้องมีไอเทมอีกอันหนึ่ง โอ้ย โคตรง่าว ตอนแรกผมเห็นภาพวิธีการทำมันในเว็บไง แล้วก็นึกว่าเออ มันก็ใช้อันนี้ก็จบ ไม่ใช่เว้ย ต้องเอาอันนี้ไปเปลี่ยนรูปเป็นตา Ender ก่อนที่จะทำ Ender Chest ได้ พัง แผนกูสาคิดมาอย่างดี ก็ว่าอยู่ว่าทำไมทำไม่ได้ โอ้ย ทำไงอะทีนี้ <laughs> ตายห่าแล้ว ก็คงต้องขนแบบวิธีธรรมดาแหละ ไม่สามารถใช้ Ender อะไรได้อีก งั้นก็ เดี๋ยวเตรียมของจำเป็นไว้ เอาไปเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เดี๋ยวขอคัดของก่อนของไหนที่ ไม่จำเป็นที่มีแล้วต้องทิ้งไป อะไรที่มีแล้วต้องทิ้งไว้เลย ไม่สามารถเอาไปได้ เสบียงต้องเก็บไว้หน่อย เออ เสบียงไว้อันเดียวพอ นอกนั้นทิ้งให้หมด เออ น่าจะโอเคนะ เออ name tag name tag ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เก็บไว้ก่อน จะเก็บไว้ดีไหมว่าของมันก็ไม่ค่อยพอ ดาบเหลือ ไม่ดิ ดาบ ดาบเหลือไว้อันนึง ไม่เป็นไร ถ้าดาบหมดเดี๋ยวขวานมี แย่หน่อยก็ทำใหม่เลยเนี่ย อุปกรณ์มีพร้อมอยู่แล้ว โอเค เท่านี้น่าจะเพียงพอใช่ โอเค ตอนนี้ก็ ตรงนี้อะไรไหมเออลืมไปกล่องนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถึงเวลาผมนะ บอกลา บ้านในเหมืองแร่ที่เราอยู่มาสักพักใหญ่ ขอบคุณที่ให้ที่อยู่อาศัย จนกรูมีของเทพติดตัวเยอะขนาดนี้ขอบคุณมาก ถ้ามีโอกาสอาจจะได้กลับมาอีก แต่ไม่รู้ว่าจะหาทางกลับมาเจอเปล่านะ เพราะว่าจากตรงนี้ไปถึงบ้านแม่งไกลมาก แต่ถ้ามีโอกาส จะได้กลับมาสถานที่นี้อีก บ๊ายบาย ขอบคุณที่ให้ที่พักอาศัยอยู่ตลอด จริงๆแล้วเป้าหมายแรกที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าผมเบื่อการตาย ก็เลยมาหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการออกเดินทางมา แล้วก็มาเจอที่นี่ ที่นี่ให้อะไรผมเยอะมาก ขึ้นไปผมจะแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณมาก ไปละ ถึงเวลาแล้วผมนะ บอกลาสถานที่นี้ แล้วกลับบ้านเรา อย่างที่ผมบอกไปว่าผมได้เตรียมทางกลับเอาไว้แล้ว กลับขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ใช่ทางกลับบ้าน แต่ว่าขึ้นไปข้างบนได้อยู่ ผมขุดไปเนี่ย ขุดไปตามทางจนเจอทางออกที่จะขึ้นไปสู่พื้นผิวโลกได้ แต่ไกลมากอยู่ ขุดโคตรไกลอ่ะ ไปเจอแบบฟุกๆด้วยนะ ตรงไหนป่ะ ตรงนี้ เออ ทางยาวนี่แหละไป เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือทางที่ผมขุดไว้ตอนที่ผมจะหา diamond ครับผม ขุดไว้โคตรยาวเลยเห็นป่ะ ยาวแบบไม่เห็นลูกหูลูกตาเลย <laughs> ได้ diamond มาค่อนข้างเยอะนะ ยี่สิบกว่าลูกเนี่ย เออ มีสามอันเอาไปทำไอ้ diamond pickaxe มา แต่โดยรวมแล้วได้ยี่สิบกว่าลูกมา จากที่การมาอยู่ที่เนี่ย ถือว่าสุดยอด ไม่นับพวกไอเทมเทพๆทั้งหลายที่ผมได้มาจากการเปิดหีบสมบัติ ถือว่าคุ้มค่าที่ได้มาผม ไม่เป็นความทรงจำที่ดี ที่ตูไปเล่นโดยไม่ cast โคตรนานกว่าจะได้ขนาดนี้ ทีที่เหลือก็คือเราต้องขึ้นไปบนผิวโลกให้อย่างปลอดภัยให้ได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมเตรียมทางออกไว้แล้วทางออกที่ปลอดภัย ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะอ๋อทางขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อจะขึ้นสู่ผืนดินว่างั้นเถอะ แล้วเข้าไปตรงนี้อ่าโหผมผมมาโคตรยาวเออนี่ตรงนี้ตรงนี้ เลี้ยวเข้าซอยนี้ ขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นก็ ตรงไหนวะ ข้างบนนั่นไงเออนั่นไงเห็นข้างบนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นในซอมบี้นี่ก่อนมาทำไมฮะ เข้ามาติดน้ำโง่นี่มาเข้ามาเองก็ได้มาตบตบตบอย่ากูเป็นคนใหม่แล้วเว้ย นี่ครับผมนะนั่นไงเห็นข้างบนแล้วโอ้ที่เป็นตอนมืดอ่ะ แย่แฮะ ผมไม่ค่อยอยากจะกลับไปตอนมืดเท่าไหร่วะ ตัวอะไรบินอยู่อ๋อไกล ถ้าออกไปตอนมืด แม่งจะแย่ศัตรูจะโคตรเยอะเลย ตอนผมออกมาผมก็ ลืมคิดเลยถ้าเกิดเป็นตอนมืดอยู่ทำไงวะเนี่ย น่าจะเอาเตียงมาด้วยเตียงก็ทิ้งไว้ที่นั่นแล้ว เราจะออกไปตอนมืดเลยดีไหมเนี่ยถ้าออกไปแล้ววิ่งแจ้นอย่างเดียวอาจจะรอดก็ได้ มอนแม่งต้องมีเพียบแน่แต่ก็ขี้เกียจจะกลับไปแล้วอะ แล้วทีนี้เราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ช่วยไม่ได้ เห็นน้ำตรงนี้ไหมครับมันสามารถเป็นลิฟต์ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราลอยไปดีๆเราสามารถขึ้นไปได้ ถ้าลอยไปดีๆแล้วก็ อืมตอนนี้ผมค่อนข้างจะว่ายน้ำได้คล่องเลยเห็นปะเห็นไหมโคตรคล่องเลยเห็นปะ อืมแล้วลอยขึ้นไปอืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมต้องคอยกดเดินเพื่อที่จะมาสุดหายใจสักแป๊บหนึ่งมือไม่ได้จับเมาส์เลยโทษทีท่านอาจจะไม่เห็นภาพ ผมมัวแต่กด spacebar อะไรตอนนี้รีบขึ้นไปที่ฝั่งก่อนเลยแล้วขึ้นไปอีกเดียวอีกเดียว โอเค โอ้ยทำไมว่ายน้ำไม่เหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ย โอเค เรากลับขึ้นมาบนผิวโลกได้แล้วผมนะ หลังจากที่ไปผจญภัยใต้เหมืองมานานนี่คือสภาพยิงแล้วผมไม่ได้เข้ามาทางนี้นะนี่เป็นทางออกทางอื่นที่ผมเจอ ทีนี้ก็เอาเข็มทิศขึ้นมา เข็มทิศเราต้องไปตามทางที่เข็มทิศบอกนั่นคือทางกลับบ้านผม นั่นสินะ บ้านเราอยู่ทางนู้นผมเข้ามาเนี่ยเห็นไหม ดูดิผมจะกลับมาถูกได้ยังไงวะดูภูเขาลูกเหมือนกันเป๊ะหลายๆลูกเนี่ยผมพี่บอกแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเตรียมของให้พร้อมแล้ว แต่ผมก็ขี้เกียจจะไปไกลโดดลงน้ำไปดีไหม เดี๋ยวก่อนหามุมก่อน โดดลงไปโดดลงข้างล่างปลาดเดียวลงน้ำไปเลย เหินฟ้าโอ้ยแม่งมาแม่งมา รีบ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 เดี๋ยวของหาย กูเล่นอย่างเงี้ยแหละแม่งถึงได้ตาย ทำไมวะโอ้ยลงมาเฉยๆมันก็รอดแล้วเอาโอ้ย กูไม่แคร์แล้วกูไม่แคร์แล้ว โอ้ยชีวิต แม่งเอ้ยแล้วผมเห็นว่าของบางอย่างก็โดนแมกมาละลายไปแล้วโอ้ยถ้าเกิดเป็นของโอ้สาเก็บโอ้ย ดูนึกแล้วมันต้องไม่ง่าย อีกแล้วผมแม่งทำให้มันยากเองแหละ โอ้ย โอ้ยทำไมแม่งมีแต่ปัญหาเนาะ อานม้าอย่าหายทีเฮ้ยอย่างน้อยถ้าอานม้าไม่หายผมกลับขึ้นไปยังมีอะไรทำ ถ้าอานม้าหายไปเลยนี่ มาทำไม diamond เออ diamond ที่ขุดมายี่สิบกว่าลูก อะไรมันถูกเผาไปเมื่อกี้ผมเห็นของถูกเผาอยู่ไม่รู้อะไรถูกเผาไปบ้าง โอ้ย ทำไมมันสวยโอ้ยชีวิต diamond ไม่มีจริงด้วยโหแม่งของที่โดนเผาคือ diamond อานไม้อยู่โอเคดีไป ของที่โดนเผาคือ diamond แล้วก็เสบียงผมว่ะ ของกินไม่เหลือแล้วเนี่ย โอ้ย และเสบียงไม่มีกินไข่ได้ป่าวะไข่กินเอาปลาทำไมกูจะกินโอ้ยเวนเอ้ย เช้าพอดี ช่วยไม่ได้ผมนะของที่เสียไปแล้วให้มันเสียไป เราต้องเดินไปข้างหน้าต่อไป ดีที่เข็มทิศไม่ได้หายไปด้วยผมจะดูทิศทางได้เรื่อยๆ <sighs> มีเสียงซอมบี้อีกแม่งเอ้ยเออจะว่าไปผมต้องรีบหาเสบียงเนี่ย ได้เตามา วางเตาตรงนี้ จากนั้นก็เอาไม้มาเผาเนื้อกิน แค่ห้าชิ้นนี้น่าจะพอให้ผมวิ่งถึงบ้านได้ หรือไม่พอแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันถ้าไม่พอเดี๋ยวก็เก็บไอ้เตานี้แล้วก็ไอ้นั่นไว้ แล้วค่อยไปปิ้งข้างทางถ้ามันไม่พอ เสียดายของชิบเป่ง เกราะม้า diamond ผมก็หายดีกว่าโอ้โหไอ้ของเกี่ยวกับ diamond นี่มึงโดนเผาเลยนะ คือมันพอดีไปเปล่าทุกท่านว่าไหมคือผมหล่นลงมาแล้วของ diamond ไม่ต้องจงใจหล่นลงไปที่ลาวาหมดเลยมึงจงใจไปปะวะ ของอื่นที่มันมูลค่าน้อยไม่ลงเว้ย แต่ของที่มีชื่อว่า diamond อยู่มึงต้องลงลาวาหมดเลยใช่ไหมตอนที่ตายเนี่ย โคตรบ้าบอ แล้วก็ golden apple รู้สึกว่า golden apple สีม่วงหายเลยแค่ธรรมดา ไอ้ของมีค่าโคตรๆเนี่ยมันจะโดนก่อนใช่ไหม มันลำเอียงเมื่อวะตอนตกลงไปแล้วของมันดีค่าต้องลงไปทางนั้นเนี่ย โคตรโกงเลย <laughs> แม่งเอ้ย แต่เอาเถอะ diamond น่ะไม่ตายก็หาใหม่ได้ ปัญหาที่ไหนก็ได้ไง diamond แถวบ้านเราเดี๋ยวถ้าเกิดขุดลงไปก็อาจจะเจออีกก็ได้ สิ่งสำคัญคืออานม้าแล้วเกราะม้า อานม้านี่คือมันหาเองไม่ได้ไงมันต้องได้จากกล่องหรือว่าตกปลาเอาหายากมาก โชคดีที่ผมไม่เสียไปไม่งั้นผมจะเสียดายมากกว่านี้ เออนั่นไงผมเห็นผมเห็นหอคอยที่ผมทำไว้แล้วจำได้ว่าทุกท่านที่ผมทำไว้เมื่อหลาย part ที่แล้วหอคอยนั่นน่ะ เป็นตัวบ่งบอกอย่างดีเห็นไหม รู้เลยว่าเราใกล้บ้านแล้วตรงนั้นนั่นเอง เฮ้ยเสียดายเว้ย เสียดาย diamond แม่งเอ้ย สวัสดีบ้านกลับมาแล้ว แม่งเอ้ยเสียดายของ เป็นไงบ้านทุกคนอยู่กันดีไหมวัวแกะไก่ และพืชผัก พืชผักกูหายไปนานมึงยังไม่โตอีกอะดิฮะ มึงทำหาอะไรกันกูหายไปตั้งหลายวัน ยังไม่โตอีกอะเนี่ย หวัดดี โอ้ยโคตรเหนื่อยกลับมาบ้านแล้ว เออโอเค อย่างน้อยยังมีของเหลืออยู่ได้ยินเสียงประตูเว่ด้วยไงเอเมรอนเอาไป เกราะม้าเกราะอะไร ทำกล่องใหม่เลยก็ได้มั้งเนี่ย ของมันเยอะเหลือเกิน อ่ะ โอเคผมหลังจากที่เราไปผจญภัยในเหมืองมานานแล้วก็ได้กลับมาบ้านเก่าแล้ว ถ้าเกิดไม่เสีย diamond หรือของอะไรไปมันจะดีใจกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรเรากลับมาได้ ไม่นึกว่าผมจะไปถึงนู่นแล้วกลับมาได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ก็โอเคครับผม part หน้าเราต้องไป จัดการม้าแล้ว ผมอยากทำม้ามาโคตรนานแล้ว part ไหนวะที่ที่ผมทำคลิปบอกไปว่าจะทำจับม้าให้ได้อะ แล้วก็ไม่ทำอีกเลย เราจะมาจับกันแล้ว ผมมีอานม้าแล้วก็เกราะม้าสีทอง part หน้าเราจะจับม้า เราจะวิ่งไปทัวร์โลกเออ